ได้แค่หนึ่งอย่าง เก็บ เอามาจากตรงไหน เก็บตรงนั้นแหละลูก
ไม่มีเลย
มีครับ หนูเก็บเลย แม่บอกว่าให้แค่หนึ่งอย่าง จะเอาอันไหนก็ได้ เอาได้หมด แต่แค่หนึ่งอย่างเท่านั้น อ่าอ่าอ่า
ซื้อไปฝากพี่การ์ด
ไม่ได้
พี่การ์ดเขาชอบเล่นอันนี้
ไม่ให้พี่กัดซื้อ ไม่ให้ เพราะพี่กัดเขาไม่ได้อยากได้
เขาอยากได้
ออดี้ หนึ่งอย่าง เอาเก็บครับ
น้อย พี่การ์ด
no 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 no
รัก พี่การ์ด รักพี่การ์ดนะ
ไม่ได้
รัก
อ่ะงั้นแม่ไม่ให้ทั้งสองอย่างเลย แม่ไม่ให้ อันนี้แม่ก็ไม่ให้ ดินน้ำมันแม่ก็ไม่ให้ อืม เอาวางไว้นั่นน่ะ
เดี๋ยวพี่การ์ดเขาก็ร้องไห้ไม่ไม่เขาไม่ไม่ซื้อของเล่นให้พี่อ่ะ
อือหือ
พี่ร้องไห้นะ
พี่เขาไม่ร้องหรอกลูก พี่เขาโตแล้วเขาไม่เล่นแล้ว
ร้อง
ไม่ร้อง
เขาชอบเล่น
ไปแล้ว ได้แค่หนึ่งอย่าง อ่าไม่งั้นแม่ก็จะเอาของไปเก็บแล้วแม่ก็จะเดินไปแล้ว ไม่เอาอะไรแล้ว ดินน้ำมันก็ไม่ได้ ดีไหมครับ
อย่าไม่ดี
อ่า ไม่ดีก็หนึ่งอย่าง จบไป อย่าเขย่าเดี๋ยวเขา
อันนี้คืออะไร
ไม่รู้